สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการพับรุ่น Flytta Plus นะครับ แบบเล็กสุดๆเลย เรามาดูกันครับว่าทำยังไง อันดับแรกเลยเรากดตรงนี้นะครับ หลังคาออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็สามารถที่จะพับตรงนี้ได้นะครับ ในกรณีที่ถ้าต้องการที่จะพับเล็กเลย แล้วก็ไม่ต้องการใช้คาร์ซีทเนี่ยเราสามารถพับได้นะ ทีนี้เนี่ยเอ่อเรากดตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ อยู่ข้างหลังตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับปึ๊บออกมา ตรงนี้ก็จะเป็น สองชิ้นใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือตะกร้ากับตัวรถเข็น ตัวรถเข็นเนี่ยวิธีวิธีการพับนะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้เนาะแล้วก็ปุ่มกดด้านหน้า สอง ปุ่มพร้อมกันนะครับ เรากดแล้วก็ดันลงไปก็จะเป็นนี่คือตัวโครงรถเข็นนะครับ ทีนี้ถัดมาในตัวของตะกร้านะครับ เราจะมีปุ่มตรงนี้เนาะ อ่ะซึ่งจะถอดหรือไม่ถอดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถอดเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ก็คือ ออกมาทั้งดวงเลยนะครับ ก็คือสามารถพับเล็กได้นะ ทีนี้เนี่ยเรามาตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้เนาะ มันจะมีตัวซิปซ่อนอยู่นะครับ คือตอนเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นตะกร้าแข็ง เพราะว่าเราทำเพื่อ safety ของน้องๆนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็นคาร์ซีทได้ อ่ะเรามาตรงนี้นะครับ อ่ะ ชึบ เราถอดตรงนี้ออกมาก่อน ตัวข้างในเนี่ยครับก็คือเราถอดออกมาเพื่อซักได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะพับเล็กเนี่ย อ่ะประมาณนี้ มันก็จะเป็นตัวที่ นี่ออกมานะครับ เราจะมาเจอแผ่นข้างในเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแผ่นข้างในเนี่ยครับ มันจะมีสายดึงอยู่ตรงนี้ สองอัน เหลือแค่นี้เองครับผม อ่า เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางหรือมี มีที่จะต้องพับเก็บเนี่ย อันเนี้ยคือวิธีการพับนะครับ เรียบร้อยแค่นี้เอง ง่ายมาก